มีแต่ถ้วยหินเนาะ
สวัสดีครับ พบกับช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ
เอาล้างถ้วยเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า ไปไป สิเฮ็ดหยังครับนี่
ล้างถ้วยครับล้างถ้วยรับประทานอาหาร
ล้างถ้วยบ่ อ๋อกินกินข้าวเที่ยงบ่
ครับครับหัวหน้าเพิ่นใจดีดีเอากับข้าวมาฝาก
คุณหนูนาได้เป็นคนซื้อหาได้ อย่ามาย้องข่อยได้ ข่อยบ่มีเงินได้ มื้อนี้พากันเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยัง
แม่นยาละสารนี่ก็ตีหมดเลยมันไฟหานะ
แม่นกองอยู่นั่นบ่
เลย
ปลา
โอ้
มีต้องเคาะลุงมีต้องเคาะ
คือตั้ง
โอ้ ก้าวมันเป็นท่าเอาอันอันนี้เลยเนาะล้นเลยเนาะตัดน้อยหนึ่งเนาะ
ลุงลุง มีกระเบื้องมาอีกแล้ว
ไฟนี่
อืม
เปิดเปิดไว้เลยตัวนี้
อ๋อมีน้ำใช้แล้วบ่นี่ อ๋อ
ครับ
ได้การเนาะ
มีดันต่ำ
อืม
เปิดไว้เลยคิงมันนะ กระเบื้องเต็มอยู่ในรถฮะ
เอาไปแล้วนะ
ไม่ได้ลงเลยเด้อ มาเดี๋ยว เอาของลงแล้วเพิ่นเลยนะ
เอามีห้องเลย เอาเถอะมาเอาเถอะ
เปิดคิงก่อนจอดนี่ก็ได้
อืม มาเบิ่งสร้างคำจาคำจาเฮ็ดหยังครับคำจานี่
ผม ยากระเบื้องครับ
อันนั้นแนวยากระเบื้องก็มีอะไรได้มาได้
เพิ่นเอาสีนี้ครับ
ฮะ
เอาสีดำ
ตัวนี้ครับบ่
ครับ
สีขาวเพิ่นไว้ใส่
เนี่ยบน สีขาวมันเลอะเลยครับห้องน้ำ
แล้วคุยกันในไหนล่ะ
แต่คนหน้าคุณแล้วหน้าเรื่องคนรับ
อืม
คุยกันแล้วว่านี่ ครับสีนี้ ผมนึกว่าเป็นสีเหลืองสีนั่นบ่แม่น เราเอาสีครีม
อืม สีครีมเนาะ ไป แต่เพิ่นซื้อมาแล้วสีขาวอันนั้นนะ แล้วจะเว้ากันกินข้าวก่อน อืม กระเบื้องมานะครับกระเบื้อง มา
เออมาแกะอ้อ
อืม
ตอนที่มันแห้ง
อืม อืมนี่ มาดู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  รับ ขนาดฝาส้วมยังรับเลยครับนี่เอ้ย ยอดจริงๆ ไป จัด
หกแผ่น
พ่อเลยนะ
แมน เป็นไง ปั่นกันบ่ลงโตบ่ หึ
ต้องให้พูดเห็นพูดนึงนะพูดคนฝัน
อืมเดี๋ยวก็จะกินข้าวอิ่มแล้วกันจะปั่นเดียว ไปไปอย่าเพิ่งเห็นงาน
นี่คือ
กินข้าวก่อน
กระทบกันนะพอ เขาปั่นโลกทีเราปั่นคนหิวนั่นอีละโง่หิวนะ
ช่างเพิ่นบ่ยอมบ่ยอมครับเฮ็ดงานเพิ่นเว้า ไป
หาถ้วยเสือต้มดิ
อันใด หืม
หาถ้วยเสือต้ม
ช่วยใส่ต้ม
ครับ
โอ้มันมันบ่มีแล้วซะ อืม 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 เออเออนั่นละ อ่ะ
เอ้ยกินไหมเห็น เอาไหม ไปไปคิดยังไง ได้มาได้ได้กินน้ำกันได้บาทเนี่ย
โอ้ยเขาบ่กินหรอก
บ่แบ่งได้
อืม อืม
มีที่จุ
อืม
กินเนาะ
อืม
เพราะปานไหนร้านเนาะ
เออ ครับอาหารก็ เนี่ยครับ อ้าวอัสดุงกัน ครับ เดี๋ยวขออนุญาต พาดคำกับ แต่งอาหารอาหารกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับ
มีสองสูตรนะ
สวัสดีครับ